ตอนนี้เราเหมือนกับว่า ไปไปมามา ไปไปมามาระหว่างโลกกับธรรมโลกกับธรรมเนี่ยนะทึกไปทึกมา จิตก็จะไปโลกเราก็จะดึงมาทำ แต่โลกมันมากกว่าอยู่แล้ว พอโลกมันเรายืนอยู่ในโลกมามากนะมากกว่าแต่ธรรมเนี่ยเพิ่งจะเล็กน้อย มันก็เลยทำให้เปราะบางแต่การที่จะหลุดได้ง่าย แต่ถ้าเราทำนานขึ้นนานขึ้นชั่วโมง เรานานขึ้นเนี่ยความเปราะบางนั้น ก็น้อยลงปัญในก็มากขึ้นธรรมก็มากขึ้น อย่างที่ว่าเนี่ยอย่างถ้าเราไม่ถึงไม่เกินครึ่งเนี่ยอะไรก็ยัง แก้อะไรไม่ได้นะมันยังทำให้เราเนี่ยเป็นรองอยู่เสมอ ถ้าเมื่อใดเราเลยครึ่งไปเนี่ย เราจะเป็นต่อ แล้วเมื่อเราเป็นต่อได้นั้นจะดี นะฉะนั้นเราจึงว่า ถ้าเราเป็นรองแล้วมันจะไม่รอด เราต้องเป็นต่อ ฉะนั้นเป็นต่อเนี่ยเราก็ต้องทำให้ ทำไปให้มากจนกว่าเราจะเลยครึ่งให้ได้ ระหว่างที่เราเป็นรองเนี่ยเราเหนื่อยมาก เหนื่อยกับเขามากเพราะอะไรยังไงเราก็สู้เขายาก เขาแรงเราเปราะบางแต่เมื่อใดเนี่ย เราแรงขึ้นมาบ้างเนี่ย นะ มันก็ทำให้เราเนี่ย เป็นตัวเองขึ้นมามากขึ้น เวลาเราทำทั้งวันเนี่ยทำ รู้สึกวันเป็นไหนวันหนักๆเนี่ยรู้สึกเรารู้สึกว่าวันนี้นะมันเหมือนจะ มันจะโดดเด่นมากกว่าวันอื่นๆเพราะว่าเราทำมากขึ้น แต่เวลาเราไปเสียตรงที่ว่าเหนื่อยแล้วมันนอนหลับนอนหลับตื่นขึ้นมาปุ๊บ มันเริ่ม ตกต่ำจากตรงนั้นมาอยู่อีกระดับหนึ่งที่ต่ำกว่า แสดงว่าการหลับของเราคือการรั่วไหล การรั่วไหลของเราทำให้เราตกต่ำไปเราก็รีบกู้ขึ้นมาอีก ฉะนั้นคนที่เห็นว่าการหลับ เราหลับก็จริงแต่การหลับมากก็เป็นผลทำให้เราเนี่ยเสื่อม ตกต่ำได้
แม้กระทั่งว่าก่อนหลับเราก็พยายามอยู่กับ
พยายามแล้วไง แต่ตอนหลับนั่นแหละมันก็เป็น เขาเรียกว่าแมวไม่อยู่หนูก็ล่าแล้วนี่ ออกไปแล้ว แล้วมันจะมาเข้าสู่ระบบปุ๊บโอ้รู้สึกว่าความหยาบ กับความละเอียดที่ก่อนหน้านั้นเราละเอียดกว่านะตอนตื่นมานี่มันหยาบกว่า ทำให้เราเสียดุลตรงนั้นว่าเรารักษาตำแหน่งนั้นไม่ได้ หล่นแสดงว่าเราก็คำนวณว่าหลับมากเราก็เสียมากนะหลับน้อยก็เสียน้อยถ้าไม่ให้มันก็ไม่ได้เพราะร่างกายมันก็เพลียมันก็จะ error มันก็จะเบลอไปหมด เราก็ให้แต่ก็ยอมเสียน้อยหน่อยอย่างเงี้ย เขาถึงมีการเนสัญชิกกันมีการธุดงค์กันเพื่อจะให้ขัดเกลาตรงนี้ เพื่อให้มันน้อยหน่อยนั่นแหละแต่ไม่ให้ไม่ได้ แต่ถ้า เป็นพระอริยเจ้าแล้วคนที่ เป็นพระอริยบุคคลแล้วเนี่ยถ้าท่านเห็นกายแจ้งแล้วเนี่ยท่านหลับตื่นเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยท่านไม่เสื่อม พอหลับไปก็เห็นตัวเองหลับอยู่ ไม่มีภาพใครภาพเราภาพเดียว อันนั้นสำหรับคนที่แก่แล้วแจ้งแล้ว ซึ่งตื่นมาก็ ต่อไปเลยไม่มีการตกไม่มีการต่ำ แล้วก็ แม้แต่ฝันก็ไม่มี เพราะว่าคุมสติปัญญาได้แต่เราทำไม่ได้หรอก เพราะเรายังไม่ถึงตรงนั้นอันนี้ว่าหมายถึงนะแต่เราก็ลุกอย่างเงี้ยพยายามว่าเราทำที่มากที่สุดกินเนื้อที่ที่สุดจนหลับคาไปเนี่ยหลับไปตื่นมาก็พยายามหา รวบรัดให้อยู่ในระบบให้ได้ ให้มันน้อยได้แค่นั้นแหละ อันนั้นหมายถึงว่าเรายังไม่แก่ ก็เสียนะแต่ว่าเสียน้อยหน่อยนะเสียมากก็เกินไปก็จะไม่ได้ แล้วก็ยอมเสียนะ ก็ได้เท่านั้นเอง แต่ว่าวันหนึ่งเราได้มากก็จะดีขึ้นดีขึ้น จนว่าในที่สุดแล้วเป็นพระยาจารย์จริงๆหลับก็เหมือนตื่นตื่นก็เหมือนหลับเลยเหมือนไม่ได้หลับเลย แต่ไม่เป็นไร นะเพราะว่า มันรีแลกซ์ของมันอยู่แล้ว แต่เราเนี่ยไม่ได้เพราะว่าเรายังกิเลสเยอะมันเหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยทั้งทุกอย่างเหนื่อยทั้งกายทั้งใจ ท่านเหมือนว่าท่านตื่นทั้งวันท่านก็เหมือนหลับ เพราะอะไรให้จิตท่านนิ่งมันเหมือนการพักในตัว แต่เราเนี่ยตื่นมาก็สู้กันละสู้กันเหนื่อยไปทั้งหมดนะ มันไม่หลับมันก็ไม่ได้หลับก็เลอะเทอะเยอะไปหมดหลับมากก็ไม่ไหวมันก็เลยทำให้เรา ก็ยอมเสีย ไม่เป็นไร เดี๋ยวใหม่ก็อย่างนี้หมด สู้อย่างเงี้ย จนกว่าเราจะชนะ ต้องเลยครึ่ง เดี๋ยวจะเบาใจหน่อยเลยครึ่ง